เป็นไหนนะมึง
บ่มีหยังหรอก เขาแค่อยากใช้เวลากับการเรียนหลายกว่าเรื่องความรัก
แต่พอรู้เจ้าแค่หลอกที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวให้เพ้อและสุดท้ายสิ่งที่เจอภาพตรงนั้นมันยืนยันเอาไว
อีหลีติ อีหลีแล้ว นี่ เขายังฝากเสื้อกันฝนมาให้มึงอยู่เลย
้ ที่ตรงนั้นมันบ่แม่นของอ้ายเลยที่ตรงนั้นมันมีแต่เขาบ่แม่นอ้
เบิ่งแล้ว เขาก็ห่วงมึงอยู่เด้
อ๋อทันแล้ว
าย
เปียกแล้ว
เจ้ายิ้มหัวเราะกับเขาแต่อ้ายนอนห้องไห้อ้ายควรยินดีแม่นบ่ที่ถือเจ้ามันตัวให้รอแล้วก็ไป
โอ้ยบักพี่ วันนี้ ลุกขึ้น stand up เร็ว เร็ว แค่นี้
เจ้าเคยบอกสิมีแต่อ้ายเด้เจ้าเคยบอกว่าหักแล้วก็เทโอ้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 
เฮ้ตามึงคือแดงแท้
อ้ายก็สู้ฝ่าฟันเพื่อเจ้าเด้แต่หูโตดีอยู่นอเขาสายเปบ่ดีเท่าเขาก็เจ็บเด้อ
มึงไห้ดิ แยกบ่ออกดินี่ระวังน้ำตามึงกับน้ำฝน ถ้ามึงสิไห้อ่ะ มึงก็อย่าไห้
สุดท้ายเจ้าแค่หลอก
แล้วก็อย่าก้มหน้า
ที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวให้เพ้อแต่ตอนนี้สิ่งที่เจอภาพตรงนั้นมันยืนยันเอาไว
เบิ่งแล้วอ่ะ มึงคือคนขี้แพ้
้ที่ตรงนั้นมันบ่แม่นของอ้ายเลยที่ตรงนั้นมันมีแต่เขา